มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ผัดมะเขือหมูไข่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ <laughs> เมนูง่ายๆนะคะ ล้างตู้เย็นนะคะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วค่ะ เมนูนี้ง่ายสุดๆแล้วค่ะ ผัดมะเขือหมูใส่ไข่ใส่เต้าเจี้ยว <laughs> ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันค่ะ นี่นะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มีเท่านี้เองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือตำพริกกันก่อนนะคะ ตำพริกกับกระเทียมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะใช้พริกกับกระเทียมนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ให้มันมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ ตับบุบๆๆไปเรื่อยๆนะคะก็จะเอาไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพื่อนๆ เอาประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักพักใส่ถ้วยไว้เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่ถ้วยไว้เพื่อสะดวกในการทำนะคะ พริกสีแดงไม่มีนะคะ ก็เลยเป็นสีเขียวไปเลยนะคะ <laughs> สีแดงหมดนะคะ หาไม่เจอ โอเคค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ใบโหระพาเนี่ยนะคะ เราก็จะเด็ดใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ โหระพา โหระพา <laughs> พูดผิดพูดถูก โหระพางามๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เด็ดใส่จานไว้เลยค่ะ อันนี้เราก็ไปเด็ดจากต้นข้างบ้านมานะคะ สดๆใหม่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ได้กินอยู่ประจำเลยค่ะ ปักไว้นิดหน่อยนะคะ ก็ได้กินอยู่ตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ มะเขือเทศนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะเขือยาวนะคะ หั่นชิ้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งจาน แล้วก็หมูสับหนึ่งถ้วย ตามด้วยไข่ไก่สองฟอง ใบโหระพาหนึ่งจาน พริกกระเทียมตำนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสชูรสนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันพืชนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวลงมือทำกันนะคะ มาค่ะ แล้วก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่พริกกระเทียมนะคะ ที่เราบุบๆไว้แล้วนะคะ <laughs> สีจะไม่มีสีสันนิดนึงนะคะ ไม่มีพริกแดงนะคะ เหลือแต่พริกสีเขียว <laughs> ก็เลยได้เป็นสีเขียวสดใสนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ แล้วก็ผัด เอ่อ ให้ สักพักหนึ่งนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมของกระเทียมกับพริกนะคะ นี่นะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ โคเรโคเรนะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆนะคะ ก็จะมีคลิปลง ให้เพื่อนๆได้มาชมมาชิมกันนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ หากเพื่อนๆว่างก็แวะเวียนมา มาชมมาชิมความอร่อยกันนะคะ ของบ้านเก๋ๆค่ะ เมนูสุดยอดค่ะ <laughs> อร่อยทุกเมนูนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกกับกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ หมูสับหนึ่งถ้วยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่ามะเขือของเราก็นิดเดียวนะคะ ลูกเดียวเองค่ะ <laughs> นี่นะคะ โคเรโคเร โหยหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือที่เราหั่นล้างน้ำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ มะเขือเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาผัดรวมกับ หมูนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้ โดนความร้อนสักนิดนึงนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ชูรสอะไรประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปให้ครบเลยนะคะ นี่นะคะ ซอสหอยนางรม กลิ่นหอมยวนยั่ว เปิดไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องแรงมากนะคะ นี่นะคะ หอมหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดรวมกันนะคะ โคเลโคเลนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือยาวสุกสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้นะคะ เด็กๆก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ เผ็ดไม่มากนะคะ เพราะเราใส่พริกนิดเดียวนะคะ โอ้ย ฉุนน่าดู <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วรอให้ไข่เซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วย เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ <laughs> อื้อหือ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โคเลโคเล เบาๆนะคะ เบาๆ <laughs> เดี๋ยวรอให้ไข่มันสุกเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ เอาไปทำกินกันได้เลยนะคะ เมนูแนะนำค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันสักนิดนึงนะคะ ว่าจะโอเคตามที่เราต้องการไหมนะคะ อืม รสชาติโอเคเลยค่ะ เผ็ดหวานมันเค็มนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ครบรสสี่รสค่ะ <laughs> เผ็ดหวานมันเค็มนะคะเพื่อนๆ <laughs> ความมันก็ได้จากไข่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าความมันมาจากไหนนะคะ ไข่นะคะ ไข่ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ มาค่ะ เรามาใส่ใบโหระพากันที่เราเตรียมไว้นะคะ หนึ่งจาน หนึ่งกำใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> ดูสิคะ พอใส่ใบโหระพานะคะ โอ้ย หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คลุกเคล้าโคเรโคเรให้มันเข้ากันสักครู่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวกันได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟตั้งโต๊ะกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ร้อนๆกับข้าวสวยนะคะ ผัดมะเขือร้อนๆกินกับข้าวสวยนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เมนูแนะนำเลยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ไปทำกินกันได้นะคะ ไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูผัดมะเขือหมูไข่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เพื่อนๆ อร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชิมนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ